อืม
เสียงเมืองการ
ครูอ่าง เสียงเพราะ
ไม่อยู่ไม่ยอม
นกเจ้าเมืองการอ่ะครูอ่างคำหนึ่งแล้วเสียงดีว่ะ เสียงแบบนี้อ่ะเสียงนกป่าก็ ป่าก็ดี
อ่างมีอ่างหลุดออกมาอยู่นะ
เออ
แต่ว่าไม่สวย
ใช่ได้
นะ
อืมคารมไหม หนุนหนุนคำหนึ่งแล้วครูเลย โอ้โหเสียงดีมากนะ เสียง โอ้โหอ่างมาอีกอ่ะอ่างมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม แต่เสียงนี่มีขัดมีหนุนตลอดเลยถ้าไปเล่นเล่น
เออ ใช่ใช่
ถ้าเล่นนานๆยาวๆมีขัดมีหนุนมาตลอด หลุดลงมาของเขาเองนั่นแหละ
จะใส่กรงใหม่ๆให้เลยเนี่ย
เห็นไหม
ใช้ได้ใช้ได้เสียงดีชอบชอบเสียงอ่ะ
เออ
ผมชอบนกแบบเสียงนี้อยู่แล้ว คนนึงมาหาผมที่บ้านเขาบอกว่านกลูกผสมเยอะๆไม่ไปไม่เล่นนะเล่นแต่นกป่านะเขาบอก ผมชอบนกป่าไง ครูดีนะตัวตัวเนี้ย
ยังใหญ่เลย
เออ
เนี่ยเอาว่าลุงเขาดิ้นแทบตายโอ้โหว่าดิ้น
เออ โอ้โหกว่างไหม
ยอมเขาที่ไหนไอ้เมืองเจ้าเมืองการนะ อืม เจอนกป่านะโอ้โห มันเอาจนได้
น้าเอาขึ้นใส่ใช่ไหม
โอ้โหได้มาสี่ห้าตัวแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าผมไม่ค่อยทำมันจัดจัดจัดไปเรื่อยๆไม่ดี
ใช้ได้ใช้ได้ นกเมืองการครับ ที่ได้มาวันนั้น นี่ตัวเลขของผมครับ เรียกแล้วครูเลย
เรียกแล้ว นะเรียกแล้ว
เมืองการครับ เอานกตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
นะ